มันมีความหมายว่าก่อนเก้าขวบเราต้องทำอะไรบางอย่างกับเด็กๆในเก้าปีแรกเนี่ยสิ่งที่ควรทำที่สุด ขั้นที่หนึ่งสร้างแม่ที่มีอยู่จริง ขั้นที่สองคือสร้างสายสัมพันธ์กับแม่ แล้วขั้นที่สามคือสร้างตัวตน สามขั้นตอนแรกนี้สร้างในเวลาสามปีแรกเท่านั้นเอง สามขวบปีแรกเร็วมาก
ขั้นที่สี่คือการสร้าง self esteem หรือความมั่นใจว่าตนเองสามารถทำอะไรได้
Self Esteem เป็นพลังงานของจิตใจที่พาเด็กคือ self ตัวตนที่สามขวบ ไปสู่อนาคต อันไกลโพ้นถามว่า Self Esteem มาจากอะไร ไม่ได้มาจากการเรียนแล้วตัดเกรด มาจากการเล่น ที่พวกเราไม่รู้อีกข้อหนึ่งคือนิ้วมือมาก่อนสมอง ความหมายก็คือเด็กที่ใช้สิบนิ้วมากกว่าพัฒนาการทางสมองดีกว่า การเล่นสิบนิ้วนั้นเพื่อสร้างสมองทั้งสิบส่วน กิจกรรมอะไรอีกที่ใช้นิ้วทั้งสิบ คำตอบคือทำงาน แต่จะเห็นว่าการทำงานไม่เหมือนการเล่น ตรงที่หนึ่งมันยาก สองมันไม่สนุก สามมันน่าเบื่อจะทำแบบนี้ได้เด็กจะต้องมีความสามารถในการควบคุมตัวเองก็คือ self control
บันไดขั้นที่ห้าคือก้าวแรกของการสร้างทักษะขั้นสูงให้กับสมอง
การควบคุมตัวเองเราก็แจงเป็นสาม step ความสามารถที่จะตั้งใจมั่นไม่วอกแวกแล้วก็อดเปรี้ยวไว้กินหวาน แล้วก็ควบคุมตนเองจนกว่างานจะเสร็จ อันนี้เป็นเรื่องของวงจรประสาท
อันนี้คือเป็นต้นสน
ไม่ใช่เรื่องของนิสัย อี เอฟ คืออะไร อี เอฟ คือความสามารถที่จะควบคุมตนเอง กำหนดเป้าหมายแล้วก็เดินทางไปสู่เป้าหมายโดยการฝ่าฟันอุปสรรคนานาจนกว่าจะถึงเป้าหมายนี่คือ อี เอฟ คำนิยามนี้ง่ายมากปีนต้นไม้ อี เอฟ ล้วนๆเล่นเสรีในสนาม
น้องชงเสียสุด
ไฮไลท์คือว่าเด็กจะต้องกำหนดเป้าหมายของการเล่น เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือ อี เอฟ อี เอฟ คือความสามารถในการกำหนดเป้าหมายในอนาคตอันไกลโพ้นของชีวิตแล้วเดินทางผ่านอุปสรรคไปจนถึงเป้าหมาย
บันไดขั้นที่หกคือ อี เอฟ
จากควบคุมตัวเองเรามาสู่ อี เอฟ เต็มรูปแบบซึ่งประกอบด้วยสามส่วน หนึ่ง ความสามารถที่จะควบคุมตนเอง สอง การบริหารความจำใช้งานแล้วก็สาม การคิดยืดหยุ่น การคิดวิเคราะห์หรือคิดยืดหยุ่นเราไม่ควรแปลลึกซึ้งของง่ายมากเหมือนเล่นบล็อกไม้ คุณแค่เปลี่ยนมุมมองเรื่องก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนแผนเปลี่ยนวิธีการจะเห็นว่าโดยไม่ต้องทำอะไร เด็กเล่นบล็อกไม้ไปเรื่อยๆในที่สุดเขาก็สามารถเปลี่ยน มุมมองต่อรูปธรรมคือสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเป็นนามธรรม ความจำใช้งานคือความจำพร้อมใช้ ความจำใช้งานเป็นประเด็นเรื่องความเร็ว เพื่อนกำลังยื่นยาบ้าให้ ความจำใช้งานจะต้องพุ่งมาที่สมองส่วนหน้าคือ prefrontal cortex
นี่นี่มันคล้ายๆต้นหางจระเข้
ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของอีเอฟเร็วพอที่จะปฏิเสธความยั่วยวนที่เพื่อน
แต่ว่าต้นหางจระเข้จะ จะไม่ใช่แบบนี้เจ็บนะเจ็บไหมครับ
ทำให้เพศสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ความเร็วขึ้นกับอะไร
อันนี้เป็นต้นกระบอง
ความเร็วขึ้นกับหนึ่ง pruning การตัดแต่ง สมองที่ตัดแต่งเรียบร้อยจัดระเบียบได้ดีกว่า ความเร็วของการส่งสัญญาณประสาทก็จะเร็วกว่า สอง ขึ้นกับการเติมสารไมอิลินลงบนเส้นประสาท เส้นประสาทที่มีสารไมอิลินมากกว่า ก็จะทำส่งสัญญาณประสาทได้ได้เร็วกว่า เร็วกว่าเยอะเป็นพันเท่า สารไมอิลินมาจากไหน หนึ่งเล่น สองทำงาน ก็คือการใช้สิบนิ้ว แต่ประเทศไทยทำอะไร เอาเข้าไปเรียนหนังสือหมดสี่ปี เด็กเอาแต่เรียนจะมีเวลาเล่นแปดอย่างที่ไหน นะครับ นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังทำลาย self-esteem และ อี เอฟ ซ้ำ การ pruning สมองกำลังจะใกล้เข้ามาเต็มแก่แล้ว เราเสียเวลาเรียนไปอีกห้าปี แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดนั้นมาเล่น
เนี่ย
B C D E F G I N C.
เย้ ตบมือค่ะ ตบมือค่ะตบมือค่ะ จิ๋วจ้อสมอครับ ว่าเหรอครับ ว่าสมอ จิ๋ว คุณจิ๋วครับจิ๋ว可爱จังเลยครับจิ๋ว นั่นนั่นเนี่ย <laughs>